เอาใส่อะไรไหมคะ
มีเนื้อมะพร้าวด้วย
ใช่
โอ้แบบนี้เลยค่ะ
จุกๆเลยลูกค่ะ
ว้าว มีอ่ามีเผือก ไอติมเผือก ไอติมมะพร้าว
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะลูกได้ ใส่ถั่วใส่นมไหมคะลูก
ใส่ถั่วใส่นมค่ะ อืม เนี่ยค่ะ
ใส่ได้อีกนะคะ เอาอะไรอีกไหมคะ
ใส่ได้อีกค่ะ จุกๆค่ะ
ค่ะ
โห
ค่ะแล้วอะไรคะ ฝอยทองนะคะ
ฝอยทองนะคะเออ
ค่ะ
สายหวานค่ะ
สายหวานวันนี้ฝอยทองยังไม่ได้ออก
ค่ะ นี่
เจ้าใหญ่หนึ่งเจ้าเล็กหนึ่ง
ใหญ่สองเล็กหนึ่ง
ใหญ่สองเล็กหนึ่ง
ตักบัวค่ะ หืมท็อปปิ้งคือจุกมาก อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักมาอยุธยาค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะบรรยากาศร้อนๆนะคะเที่ยงๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ไอศครีมมะพร้าวค่ะนะคะอยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะเขาเป็นท็อปปิ้งบุฟเฟ่ค่ะคุณผู้ชมนะคะริมแบบนี้เลยนะคะตักอยู่อยุธยาค่ะอยู่นี่อยู่อู่ทองนะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนี่เดี๋ยวหันไปทางนู้นก่อนนะเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยานะคะ อ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย นะคะก็ร้านเนี้ยเขาจะเน้นนะคะก็คือจุดขายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ท็อปปิ้งบุฟเฟ่นะคุณผู้ชมนะคะแก้วเล็กราคาสี่สิบแก้วใหญ่เจ็ดสิบแต่ถ้าเป็นกะลามะพร้าวนะคะห้าสิบห้าบาทนี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นเมนู ไอศครีมนะคะ มะพร้าวค่ะคุณผู้ชมที่ร้านมี มะพร้าวน้ำหอมขวดละสิบห้าบาทด้วยนะ
เผือก
อันนี้ใส่ท็อปปิ้งคือเป็นบุฟเฟ่เลยนะคะ
ค่ะ เผือกสับปะรด แล้วก็อะไรอีกอย่างนะพี่ ฟักทอง ใส่ได้ทุกอย่างค่ะ
ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่
โหวันนี้มีหลากหลายอย่างเลยคุณผู้ชม
ค่ะ มีทั้งหมดสามสิบอย่าง
สามสิบอย่างสามสิบท็อปปิ้งค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ใส่ได้ทั้งสองตู้ค่ะ
ใส่ได้ทั้งสองตู้เลยนะคะโอ้
ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ใส่ถั่วใส่นมไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
พี่จ้า
อันนั้นเท่าไหร่อะคะเมื่อกี้หนึ่ง
แก้วใหญ่เจ็ดสิบค่ะ
อืม
เอาใส่อะไรไหมคะ
แค่นั้นนะคะเอาสองถ้วย
ใส่ถั่วใส่นมไหมลูก
ใส่ใส่ค่ะ
เอาเหมือนกันนะคะ
จ้า แล้วก็อีกอันหนึ่งมันอย่างเดียว
แบบนี้ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะข้างในจะมีเนื้อมะพร้าวด้วยทานได้เลย
อ่า อืมข้างในมีเนื้อมะพร้าวด้วย
ใช่
โอ้แบบนี้เลยค่ะ
จุกๆเลยลูกค่ะ
ว้าว อืมแน่นมาก วันนี้จะมีอ่ามีเผือกไอติมเผือกไอติมมะพร้าว
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ ท็อปปิ้งสามสิบอย่างค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะอืมจะใส่แบบนี้ให้ค่ะน่ารักเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะแพ็กเกจค่ะ
แพ็กเกจน่ารักเลยอ๋อแล้วอ๋อปิดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปิดฝาค่ะง่าแล้วเหลืออีกลูกนึงใช่ไหมลูก
อืม
มันกับสับปะรด
ท็อปปิ้งที่ร้านจะมีทั้งหมดสามสิบอย่างนะคะไอติมก็สามารถรวมกันได้เลยนะคะว่าจะเอาอะไร
ได้ค่ะ
อ่าได้เลยนะ
บอกเลยค่ะแต่
ค่ะ
signature จะเป็นกะทิลูก
อ่า
ใช่
signature เป็นกะทินะคะนี่ว้าว
ใช่ ค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้เอาที่หยิบออกมาให้
ค่ะในส่วนของที่ร้านนะคุณผู้ชมมีน้ำมะพร้าวปั่นด้วยนะคะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะเป็น signature ของเหมือนกันนะคะมะพร้าวอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ไม่ได้ผสมน้ำตาลนะตัวเนี้ย
จ้ะอืม
คือเฉาะจากลูกแล้วก็ใส่ขวดให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ถ้าจะใส่น้ำตาลก็คือตัวปั่นนี่แหละจะใส่น้ำตาล
จ้ะ อ่ะสี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ จะ หรือถ้าใส่ท็อปปิ้งเข้าไปอีกก็เพิ่มห้าบาท
อืมใส่ท็อปปิ้งได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่มไอติมเข้าไปในนี้อีกก็ลูกสกู๊ปละสิบบาท
ค่ะ
ถ้าช็อกโกแลตจะสิบห้ากะทิมะพร้าวกับเผือกอย่างละสิบ
อืม ค่ะถ้าเพิ่มแบบนี้นี่คือเจ๊คิดยังไงนะคะลูกละ
ลูกละสกู๊ปละสิบบาทอย่างนี้คือเขาเรียกสกู๊ปละสิบ
ลูกละสิบบาท อืมนี่ค่ะเพิ่มไปค่ะร้านนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันนะคะน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะคะที่สำคัญใช้น้ำมะพร้าวแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เนื้อมะพร้าวลงไปอันนี้สี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันอืมคุณผู้ชมอยากจะบอกว่ามะพร้าวนี่คือมาเต็มมะพร้าวนี่คือมาเต็มมากแล้วก็หวานกำลังดีหวานมันกลมกล่อมมากค่ะ อืม คุณผู้ชม แล้วตักคือ ตักเอาตัวไอศกรีมกะทิมาด้วยนะ อันนี้คือเพิ่มไปลูกละสิบบาทนี่นะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อืม อืม ไอศกรีมโคตรดีอ่ะ อร่อยมาก เข้ากันมาก คุณผู้ชม หวานมัน อืม เด็ดมากๆ อืม ชื่นใจมากค่ะ อ่า โอ้โห นี่ค่ะ ตัว signature ของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ไอศกรีมกะทิค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล
นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวตั๊กจะพามาชมนะคะ นี่
ค่ะ
แบบนี้ราคา ห้าสิบห้า บาท
ห้าสิบห้าบาทใส่ได้ทุกอย่าง
อ่า นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้มี สามสิบ ท็อปปิ้ง
ใช่
เออ เลือกได้หลายอย่างเลยค่ะ คุณผู้ชม วันนี้เราตักเอานี่เลย อ่ะ จัดให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้
อันนี้ของน้องผู้ชาย
นี่ ใส่ให้แบบนี้เลยค่ะจุกๆค่ะ
ฟักทองค่ะ
ฟักทองนะคะ แล้วก็รากบัว
อ่าน้องจะเอาอีกก็ได้นะลูกค่ะ
อืม จะเอาอีกก็ได้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
ให้แบบจุกๆเลยค่ะ
ค่ะ นะ
นี่
กระดาษอยู่นี่นะน้อง ได้ค่ะ ค่ะลูกนะ ใส่ถั่วใส่นมไหมคะลูก
ใส่ถั่วใส่นมค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ไอศกรีมแต่ละวันนี่คือจะ จะ จะเหมือนจะคล้ายกันไหมคะเจ๊
ค่ะคล้ายกันค่ะ
แต่ละวัน คล้ายกันนะคะ แต่ว่าหน้าทุเรียนก็มีทุเรียนนะคุณผู้ชม
แต่ ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ เราได้แล้ว
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมได้แล้วค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมของตากล้องต่อ <laughs> นี่ค่ะ
อันนี้เผือกนะคะ
น่ากินมาก
เผือกกับกะทิลูกค่ะ
ค่ะ
ของผมเอา
อันนี้ใส่อะไรดีคะ
ใส่อะไรด
ผมีเอาอันนี้
สับปะรดค่ะ
ครับ แล้วก็ฟักทอง
ฟักทองค่ะ ใส่ได้อีกนะคะ เอาอะไรอีกไหมคะ
ใส่ได้อีกค่ะจุกๆค่ะ
แล้วก็ฝอยทอง
ค่ะ
โห
ค่ะแล้วอะไรคะ
ฝอยทอง
ฝอยทองนะคะ
ฝอยทองนะคะเออ
ค่ะ
สายหวานค่ะ
สายหวานวันนี้ฝอยทองยังไม่ได้ออก
ค่ะ นี่
ใส่ถั่วใส่นมไหมคะ
ใช่ครับ
ว้า
ได้ครับ
ว โอ้โห
ค่ะค่ะ เรือลูกชิ้น
ท็อปปิ้งจุกมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฟักทอง ใส่ถั่วใส่นมไหมคะ
ไม่ใส่ถั่ว
ใส่ครับใส่ถั่ว
ได้ค่ะ อันนี้แก้วเล็กนะคะ
แก้วเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ถ้าแก้วใหญ่ใส่อะไรดีคะ
เอามะพร้าวข้าวโพดถั่วแดง
มะพร้าว ใส่ถั่วใส่นมไหมคะ
ใส่แต่นมไม่ได้ถั่วครับ
อืม
พี่
เต็มที่ค่ะ
ค่ะ ใส่นมไม่เอาถั่ว
แต่นม
อันนี้ใส่ถั่วใส่นมไหมคะ
ใส่นมค่ะ ไม่ใส่ถั่ว
ได้ค่ะ
ใส่ทองหน่อย
ได้ค่ะฝอยทองนะคะ
ค่ะ
อืม จุกไปอีกค่ะ
จุกอีก
<laughs> ล้นกันไปเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ใส่ถั่วใส่นมนะคะ ค่ะได้ค่ะ
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอดูอันนี้หน่อยค่ะ
โอเค ได้จ้ะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไอศกรีมกะทิของเรานะคะ ก็อันเนี้ยของตากล้องอ่าเอาเผือกมาแล้วก็กะทิมานี่นะคะ แล้วก็ของตาเอากะทิมันล้วนเลย ดูท็อปปิ้งค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้าไม่อิ่มถ้าไม่จุกเนี่ยไปใส่อีกได้นะคะ นี่ราคาห้าสิบห้าบาทค่ะ นี่น่ากินมาก โอ้โห จุกมากค่ะ ตักว่าคุ้มมากเลย นะคะ นี่ ว้าว แบบนี้เลยค่ะ หืม เราจะบอกว่า ตัวส่วนของกะทิของทางร้านเนี่ยที่เป็น signature นะ โคตรเด็ดเลย หวานมันหอมสุดๆ
ค่ะ
อืมตัวขายดีเลยค่ะ
เอาไอติมหรือน้ำปั่นดีคะ
นี่ค่ะ
ค่ะน้องเอาแบบไหนคะ แก้วใหญ่ค่ะเจ็ดสิบ
อืม
อันนี้กะลามะพร้าวห้าห้าค่ะ
เอาแก้วนะครับ
แก้วใหญ่แก้วเล็กค่ะ
ลูกค้าก็เข้าเยอะเลยนะคะ
แก้วเล็กสี่ห้า
อืม
เอาแค่เล็ก
กี่แก้วคะ
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยค่ะ
เอาใหญ่เลย
โอแก้วใหญ่
แก้วใหญ่หนึ่งแก้วเล็กหนึ่ง
เอาแค่เล็กพอ ใหญ่สองเล็กหนึ่ง
แก้วใหญ่สองเล็กหนึ่ง
รากบัวค่ะ
มะพร้าว
อร่อยมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ขอชิมของตากล้อง
ไม่ได้ตัวไอติม
<laughs> ตากล้องเอาเผือกมานะคะ ตาแกลองเผือก ดูดิ อืม แบบนี้เลยค่ะ อืม จุกๆเลยค่ะ อืม หวานหอมชื่นใจมาก
ขอบพระคุณค่ะ อ่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อืม คุณผู้ชมเผือก เผือกก็อร่อยอ่ะ อืมท็อปปิ้งคือจุกมาก อืม ดูค่ะ อืม เป็นไงคะ
หอมมากมะพร้าว
อืม แต่ว่าคุ้มเลยห้าสิบห้าบาทท็อปปิ้งคือไปตักได้อีก ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะ ที่มาอยุธยาแล้วคือต้องแวะนะคะคุณผู้ชม เอ่อก็คือที่ร้านเนี่ย เป็น ไอศครีมที่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ก็คือบุฟเฟ่ท็อปปิ้งนะคะท็อปปิ้งมากกว่าสามสิบอย่างเลยนะคะตักว่าราคาคุณภาพคืออร่อยมากๆนะคะน่ามามากๆเลยแล้วส่วนพิกัดเนี่ยเราตักทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็นะใครที่อยากจะสั่งแบบว่า ไปขายนะคุณผู้ชมนี่ นะคะที่ร้านมีด้วยนะคะถ้าจะเป็นแบบช็อกโกแลตนะคะแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท
เป็นช็อกโกแลตแท้
ช็อกโกแลตแท้ด้วยนะอ่าสองร้อยห้าสิบค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เผือกนะคะเผือกกะทินะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีส่งแบบส่งทั่วประเทศนะคะใครที่อยากจะรับไปขายเนี่ยคือต้องมารับที่ร้านเนาะอืมนะคะมาได้เลยนะคะที่ร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะเปิดร้านแปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเนาะนะคะพิกัดเดี๋ยวตักทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะคะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะคุณผู้ชมอร่อยมากอิ่มอร่อยนะคะชาวต่างชาติก็มากินกันเยอะเลยนะคะก็ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจให้ตักด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตักด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ